สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่อง New Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดแพ็คตำนานนะครับจากการล็อกอินยินดีต้อนรับเข้าสู่ดินแดนหิมะนะครับนี่นะ ผมเนี่ยได้ล็อกอินครบแล้วนะครับ เดี๋ยวขอรับ อย่างอื่นไปด้วยนะ แพ็คการ์ดตัวละครสุดฮิตนะครับ จี้เครื่องรางสุดฮิต แพ็คการ์ดตัวละครสุดฮิต ตัวสุ่มจี้ ท็อปสุดฮิตนะแล้วก็นี่นะครับแพ็ค ตำนาน แพ็คตำนานนะครับตัวละครสุดฮิต เดี๋ยวดูกันนะว่าผมเนี่ยจะเปิดได้ตำนานอะไรนะครับรับหมดแล้วเนาะ ไป เราไปเปิดกันนะครับ ขอเลื่อนก่อนนะ ไม่รู้ว่า <laughs> จะได้ตัวอะไรนะครับ ในแพ็คตำนานเนี่ยผมเดานะ น่าจะได้ ตำนานคล้ายๆกับ ที่เราสะสมสติกเกอร์แน่เลย อันนี้ผมเดานะ นี่นะครับเดี๋ยวขอเปิดตัวสุ่มจี้เครื่องรางสุดฮิตก่อนนะเปิดเลยนะครับ ปั๊บหมีทำลายเต๋า จี้นะ ปึ๊บโอ้โห monster แห่งการทำลายหมดยังนะครับ จี้นะ ปึ๊บ ธนูอัคคีโอ้โหจี้เก่าๆทั้งนั้นต่อไปนะครับ แพ็กการ์ดตัวละครสุดฮิต S บวกนะ เปิดนะครับ ไวลูน่าโอ้ยังเก่า เปิดแล้วนะ ไว้นาเดียโอ้โหอย่างเก่าเลยมาทีนี้ เรามาเปิดแพ็กการ์ดตัวละคร สุดฮิตตำนาน S บวกนะครับผมเนี่ยอยากได้ มันวอน ตำนานมันวอนหรือไม่ก็ตำนานโครนะมา จะได้แล้วเอ่ยตำนาน ปึ๊บ ตำนานแบล็กวินเทอร์ เหมือนผมเปิดได้จาก แพ็คสติกเกอร์ปะ ตำนานแบล็กวินเทอร์เนี่ย ขอไปดูกันนะ ขอไปดูก่อนถ้ามีแบล็กวินเทอร์2ตัวใช่เลยนี่ไงใช่จริงๆด้วยนะโธ่เอ้ยทำไมไม่ได้มันวอน <laughs> อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่ เปิดแพ็คนี้ก็ขอให้ได้การ์ดดีกันนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบาย